สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน ดอกกระเจียวบานนะคะ อุปกรณ์ของเราจะมีริบบิ้นตาละครังแล้วก็ TW นะคะ ริบบิ้นเราจะตัดอยู่ที่8เส้นนะคะ เส้นสั้นจะตัดอยู่ที่19เซนติเมตร เส้นยาวเราจะตัดอยู่ที่42เซนติเมตร ต่อไปจะมาขึ้นฐาน4นะคะ พับริบบิ้นลงให้ได้10เซนติเมตร กดบีบให้แน่นให้เป็นรอย เอาด้านสั้นขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4จากนั้นเราก็ใส่เหรียญ พับเส้นสั้นลงมา เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่4เราจะสอดนะคะ กดบีบให้แน่นแล้วก็พลิกกลับด้าน สอดเส้นสั้นรอบที่2จากนั้นเราก็กดบีบให้แน่นนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้าน เราก็จะมาทำฐานสี่มุม เราจะเริ่มมุมนี้ก่อน จับริบบิ้น บิดมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โค้งปลายแหลม สอด ทำเหมือนกันให้ครบทั้ง4มุมนะคะ เสร็จแล้วก็ได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะเอาเส้นสั้นเข้ามาสอดตรงด้านหลัง เราก็จะสอดให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ ทั้ง4มุม เสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ ต่อไปเราก็จับตะแคงนะคะ เราจะจับเรียงริบบิ้นตรงกลางแล้วเราก็จะบิดนะคะ อันนี้คู่ที่1 คู่ที่2 คู่ที่3 คู่ที่4 เมื่อได้ในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะทำการบิดนะคะ เราใช้นิ้วโป้งเรากดลงนะคะ เราจะบิดแค่3รอบนะคะ 1 2 3 จากนั้นเราก็จะสอดเส้นสีขาวก่อนนะคะ จับริบบิ้นในบิดในลักษณะนี้นะคะ โค้งปลายแหลมลักษณะเข้าหาตัวแล้วเราก็สอด เราจะสอดเส้นสีขาวให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ เส้นสีนี้จะปล่อยไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะดึงให้แน่นนิดนึง ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาสอดเส้น สีม่วงนะคะ เราจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ มุมนี้ก่อนก็ได้ค่ะ จับริบบิ้นบิดตรง แล้วก็โค้งปลายแหลมคว่ำลงในลักษณะนี้แล้วเราก็สอด ดึงพอประมาณนะคะ ไม่ต้องดึงแรง จากนั้นเราก็มาจัดระเบียบนิดนึง จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ ต่อไปเราก็ตัดริบบิ้นสีม่วงที่เป็นส่วนเกินออกก่อน ต่อไปเราพลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาสอดเส้นสีขาว จับริบบิ้นนะคะ บิดไปในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โค้งเข้ามา แบบนี้ แล้วก็บิด ปลายแหลมคว่ำลง แล้วเราก็สอดใต้กลีบนี้ ต่อไปทำเหมือนกันค่ะ บิดไปด้านขวาแบบนี้นะคะ ก็บิดไปด้านซ้าย แล้วก็บิดกลับมา แบบนี้ แล้วก็บิดปลายแหลมคว่ำลง เส้นต่อไปค่ะ บิดไปด้านซ้าย บิดกลับมา แล้วก็บิดปลายแหลม คว่ำลงในลักษณะนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดระเบียบ ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งกลีบนะคะ ด้านนอกตัดเฉียงในลักษณะนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะดอกกระเจียวบาน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ